การมีการระบาดในระลอกที่ 2 เริ่มต้นมาตั้งแต่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เองพยายามจะมีมาตรการในการคุมเข้มค่ะ อย่างเช่นเคอร์ฟิวแล้วก็มาตรการควบคุมทางสังคมอื่นๆ แต่ว่าระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ของเมียนมาเองจับกุมประชาชนที่ฝ่าฝืนมาตรการเหล่านี้ได้เกือบพันคนเลยค่ะ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่เมียนมานะคะ แล้วอาจจะยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ให้เลวร้ายลงไปอีกค่ะ โดยกระทรวงสาธารณสุขของเมียนมารายงานสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ว่าในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่น มีการยืนยันผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 201 คน เพิ่มจำนวนผู้ป่วยสะสมเป็นอย่างน้อย 2,796 คนนะคะ ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 676 คน เพิ่มขึ้น 51 คน และเสียชีวิตอย่างน้อย 16 คน มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก 2 คนด้วยกันนะคะโดยจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในเมียนมาเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่า นับตั้งแต่มีการยืนยันผู้ติดเชื้อจากภายในประเทศที่รัฐยะไข่ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามค่ะแนวโน้มการพบผู้ป่วยใหม่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะสำหรับในเมืองย่างกุ้ง ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศ ด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเมียนมาเองรายงานเมื่อวานนี้ค่ะว่ารอบ 7 วันล่าสุด เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมประชาชนที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวและมาตรการควบคุมทางสังคมได้ 969 คนทั่วประเทศนะคะ ผู้ชายเยอะหน่อยค่ะ 919 คนและเป็นผู้หญิง 50 คน ในจำนวนนี้ยังรวมไปถึงเจ้าของสถานประกอบการ และลูกจ้างของกิจการที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยบางส่วนต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของทางการนะคะที่มีคำสั่งปิดชั่วคราว แต่มีหลายแห่งเลยค่ะที่เจ้าของสถานประกอบการลักลอบเปิดบริการแบบเปิดแบบตามปกติในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตรการนั่นเองค่ะ